กลับกันมาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าต้นบุญจะเป็นยังไง
ครับบ้านไปเลย
โอ้โหว่าดูแคชเชียร์มาหิว เย้
อะไรกันเนี่ยโอ้โห ไปอาบน้ำก่อนไหม
ไม่หนูจะเล่นกัน
ไปอาบน้ำก่อนแล้วค่อยมาแกะ
หนูจะเล่นกัน
ไปอาบน้ำก่อน
หนูขอเล่นกันนะนะ
อืมก็ได้
อ่า
แกะก่อนโอ้อ่ะแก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 ะ
ค่ะ ค่ะพี่
เอาไว้บนโต๊ะบนโต๊ะ
เออ
อืม
น่าไปในร้านกันเถอะนะพี่
โอเคนั่งลง
โอเค โอเค
อืม มันคืออะไรเนี่ย
มันคือที่แคชเชียร์
อ่ะแกะ
พี่ลองเปิดดูเชื่อก็ตามใจ
แล้วแต่ โห
ถามว่าไงนะพี่
อือหือ ดีใจไหม
ดีใจ พ่อซื้อแคชเชียร์มาให้หนูมากเลย
มากไหม
มานะ
เดี๋ยวสิ
พี่แคชเชียร์ที่หนู
นี่เห็นไหมเขามี จุดมาให้ เห็นไหมฉันเก่ง อืม รวดรวดแล้วฉัน แบบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ย จะขโมยกินได้ไหม
เล่นก่อนเลย
โอ้อะไรอ่ะเราอ่ะ มันคือเรื่องของฉันฉันอยากอาบน้ำก่อน แบบซี่แบบซี่ อ่าได้แล้วหนึ่งอันเดี๋ยวรูดออกให้นะ นี่ เดี๋ยวเราไปแกะก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะนี่นะคะเราก็แกะกล่องเสร็จแล้วตบมือ เย้ กินก่อนแล้วเราก็จัดร้านไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะให้ต้นบุญนะคะเล่นตาหนึ่งก่อนจะไปอาบน้ำเพราะเราเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนพอพรุ่งนี้ต้องไปไหน
ไปโรงเรียน
โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กันเลยกันเลย
จะกินกันทางนี้ค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นยุคของโควิด สิบเก้า ก็ต้องซื้อของกักกันไว้ดีกว่าก่อนที่จะไม่มีโอกาสมาซื้ออีกแล้ว ตรงนั้นไงมีแคชเชียร์ว่างเราไปกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลา เตรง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 โอ้โหคุณแม่คะเต้นกับฉันด้วยเหรอคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะคิดเงินได้เลยค่ะ โอ้โหนมร่วง อ่ะคลิกค่ะ โอเค วางไว้ข้างนอกกันค่ะ อันนี้อะไรเนี่ยพริกจ้ะ อ่ะคุณแม่ค้าไม่คิดเหรอคะโอ้โหจะให้ลูกค้าฟรีเหรอคะนี่ อ่ามีอะไรอีกดูให้หมดนะคะ ซอสมะเขือเทศของโปรดฉัน ปลา โอเคค่ะคลิกเลยปลาสีแดงซะด้วยจะกินได้ไหมเนี่ย มะระ โอ้โหแม่ค้ากดด้วย คอนเฟลกไว้กินตอนเช้านะคะคุณพนักงานค่ะ จะคิดทำไมล่ะคะไม่ใช่ของสดนะคะ เหมือนแม่ค้าจะเล่นตามเราด้วยนะ ข้าวโพด อืม น้ำค่ะไม่มีน้ำเดี๋ยวเป็นลมค่ะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องไม่ต้องค่ะไม่ใช่ของสดนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขวดน้ำ แม่ค้าดูห้าวนะจ๊ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
หยุดจะไม่ได้จ่ายตังค์
อ้าวก็ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วค่อยจ่ายตังค์ไงอ่ะใบเสร็จมาก่อนใบเสร็จ
เอา ไปเซ็นบัญชีเลยอะลูกค้า
อ้าวเป็นพนักงานยังไงไม่รู้ว่าใบเสร็จฉีกยังไงล่ะนี้ ใบเสร็จทั้งหมดทำไมมันถูกจังคะตั้งสามสิบจุดศูนย์ห้าบาทอ่ะเดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ โอ้โหจะพอไหมเนี่ยโอเค
อืม
นี่ค่ะ ทอนตังค์ด้วยค่ะจ่ายไปสี่สิบ
อยู่นี่นี่ค่ะ
โอ้โหทอนตั้งห้าสิบเลยนะคะ อืมโอเคค่ะ อ่ะเก็บของใส่ตะกร้าให้ฉันด้วยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ก่อน
โอ้โหจะขายเสร็จไหมคะวันนี้อ่ะเสร็จแล้ว อ่ะว่างสวยๆสิคะแม่ค้าค่ะ โอ้โหนี่ลูกค้าต้องจัดเองใช่ไหมคะนี่ แม่ค้าใจดำจังเลยอ่ะ
แม่ก็ไม่ได้ใจหนักของแม่ค่ะประชา
โอเคค่ะอยากให้ลูกค้าท่านต่อไปมา คิดตังค์นะคะตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บุญจ๋า
ฮะ
หมดเวลาเล่นแล้วจ้า เก็บของค่ะ เพราะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เชิญเก็บเลยจ้ะโอ้โหเสียง วันนี้เราสองพี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆจะได้ไม่พลาดคลิปนี้จะต่อไปนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ